น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ ในสารคดีชุด 84 กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
ในปีพุทธศักราช 2535 เป็นวาระแห่งการครบรอบ 100 ปี แห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก รัฐบาลได้จัดกิจกรรมต่างๆเพื่อเฉลิมพระเกียรติขึ้น และหนึ่งในนั้นก็คือ การจัดตั้งรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ซึ่งจะพิจารณามอบรางวัลแก่บุคคลหรือองค์กรทั่วโลก ที่มีผลงานดีเด่นด้านการแพทย์และการสาธารณสุข เป็นประจำทุกปี ผู้ได้รับพระราชทานจะได้รับเหรียญรางวัลประกาศนียบัตรพร้อมเงินรางวัล โดยเหรียญรางวัลมหิดลนั้นจัดทำเป็นเหรียญเงินมีขนาด 9 เซนติเมตร ด้านหน้าเป็นพระรูปสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกฉลองพระองค์ชุดสากล เบื้องล่างมีข้อความว่า Prince มหิดล Award ส่วนด้านหลังมีเครื่องหมายของมูลนิธิ เป็นรูปตราราชสกุลมหิดล คือพระนามาภิไธย ม.ภายใต้เครื่องหมายจักรีและพระมหามงกุฎ มีอักษรคำว่า มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ ถัดลงมามีข้อความว่า Prince มหิดล Award และชื่อของผู้ได้รับพระราชทานตามด้วยวันเวลาและสถานที่คือ Bangkok Thailand รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเป็นรางวัลระดับโลกที่ทรงเกียรติ เผยแพร่พระเกียรติคุณแห่งสมเด็จพระบรมราชชนก และส่งเสริมผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานอันเป็นคุณประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติโดยส่วนรวมอย่างแท้จริง